สวัสดีครับผมนายพิทักษ์เดช เดชเดโชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ ผมจะมีเรื่องการเปิดการอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยพรรคประชาธิปัตย์ มี3ข้อที่เตรียมอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่รัฐบาลประกาศไปแล้วไม่ได้ทำ โดยจะเป็นเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ตหรือความเสมอภาคในหลักนิติรัฐหลังปล่อยให้นักโทษเทวดามาทำลายหลักนิติรัฐและภาวะผู้นำของนายกรัฐมนตรี การดำเนินการอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริงหรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีโดยไม่มีการลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 ซึ่งคาดว่าจะดำเนินการอภิปรายภายในวันที่ 3 ถึง 4 เมษายนนี้ว่า ถึงแม้ว่าในการอภิปรายไม่วางใจจะมีเวลาเพียงแค่2 วัน ซึ่งไม่สอดคล้องกับสิ่งที่ประชาชนติดตามทวงถามและมีเรื่องคาใจเกี่ยวกับนโยบายการบริหารงานของรัฐบาลเป็นจำนวนมากแต่ทางฝ่ายค้านและพรรคประชาธิปัตย์ ก็จะทำหน้าที่ในการอภิปรายอย่างดีที่สุด ทั้งนี้ประเด็นที่ทางพรรคประชาธิปัตย์จะดำเนินการอภิปรายนั้นจะมีอยู่3ประเด็นหลักๆก็คือในเรื่องของนโยบายที่มีการประกาศเอาไว้อย่างชัดเจนในคำแถลงนโยบายที่รัฐบาลแถลงต่อสภา ซึ่งนับจากวันแถลงนโยบายในวันที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2566 ตลอดจนถึงตอนนี้ผ่านเวลาไปแล้ว 6 เดือน กลับพบว่านโยบายที่เป็น เรื่อง สำคัญอย่าง การเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตนั้น กลับมีความคืบหน้าเพียงแค่ซื้อเวลาเพื่อหาแพะรับบาปและ ย้ำตลอดว่าสะท้อนจากเสียงประชาชนจริงๆนั้นพวกเขาต้องการเงินสดมากกว่าในอากาศสิ่งที่ต้องผ่านขั้นตอนหลายขั้นตอนว่าจะได้ใช้เงินจริงหรือไม่รวมทั้งนโยบายอื่นๆที่ยังล้มเหลวในทางปฏิบัติ และในเรื่องของความเสมอภาคที่ทุกคนจะต้องอยู่ภายใต้หลักนิติรัฐ ปรากฏว่าสิ่งที่สำคัญที่รับรู้กันทั่วไปว่ามีการใช้อำนาจทุกรูปแบบเพื่อเอื้อให้นักโทษ คนหนึ่งมีสิทธิพิเศษเหนือกว่านักโทษคนอื่นๆอย่างที่ไม่เคยปรากฏในประวัติศาสตร์กระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยซึ่งขัด กับ ที่รัฐบาลประกาศว่าจะดำเนินการฟื้นฟูหลักนิติธรรม Rule of Law ให้เข้มแข็งมีประสิทธิภาพโปร่งใสและเป็นที่ยอมรับจากนานาประเทศ เพราะการที่มีหลักนิติธรรมที่น่าเชื่อถือเป็นการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานทางความคิดและ สิ่งสำคัญของประเทศ และเป็นประเด็นสำคัญที่ตนและทางฝ่าย ค้านสงสัยมากที่สุดภาวะผู้นำของนายกรัฐมนตรี ที่ชื่อนายเศรษฐาทวีสินเนื่องจากเท่าที่ สังเกตก็คือตำแหน่ง นายกรัฐมนตรี มีการใช้อำนาจ ของนายกรัฐมนตรีและเชื่อว่านายเศรษฐาไม่ได้เป็นคนที่คัดเลือกมาเองแต่จะมีโควต้า จากบรรดานายใหญ่นายหญิงนายน้อยภายในพรรคอีกทั้งยังมีข้อหาในการตัดสินใจในเรื่องสำคัญต่างๆของนายเศรษฐาน่าจะต้องรอดูผู้มีอำนาจตัวจริงเป็นคนสั่งการลงมาจนเป็นที่มาของคำว่าตกลงแล้วประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรีกี่คน ดังนั้นทางฝ่ายค้านและพรรคประชาธิปัตย์จึงจำเป็นจะต้องดำเนินการตามรัฐธรรมนูญเพื่อ อภิปรายสอบถามไปยังรัฐบาลโดยหวังว่ารัฐบาลจะมีคำตอบให้ทางสภาและประชาชน ให้มีความกระจ่างและเป็นที่พอใจทั้งนี้ยังมีประเด็นที่ทางพรรคประชาธิปัตย์ต้องการสอบถามอีกมากมายเช่นปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ซึ่งในขณะนี้มีความทวีรุนแรงขึ้นทุกวัน โดยไม่ใช่เป็นภัยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวเท่านั้นประเด็นเรื่อง ที่สองมาตรฐานในกระบวนการยุติธรรมซึ่งมองว่ากระบวนการทั้งหมด ที่เกิดตั้งแต่การเดินออกจากสนามบินกระทั่งได้รับการปล่อยตัว ออกมานั้นจำเป็น จะต้องได้รับคำตอบจากรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเพราะการปล่อยตัวให้นักโทษตามคำพิพากษาคนหนึ่งมีสิทธิพิเศษเหนือกว่ามนุษย์ จนถูกเรียกว่าเป็นนักโทษเทวดาถือว่ารัฐบาลเป็นผู้สร้างความเหลื่อมล้ำ ให้กับสังคมที่ปฏิบัติตามกฎหมาย และทำลายหลักนิติรัฐอย่างชัดเจน ปัญหาเศรษฐกิจที่รัฐบาลประกาศว่าเป็นปัญหาที่คิดใหญ่ทำเป็นแต่เห็นว่าบรรดากุนซือทางเศรษฐกิจของรัฐบาลพยายามสร้างมา